สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นแถลงการณ์สั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าช่องของผมเนี่ยนะครับครบ หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแถลงการณ์สั้นๆเนาะว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยซึ่งเป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับเป็นวันมีวันคล้ายวันเกิดของผมเองครับแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ซึ่งมันก็ตรงกับวันเกิดจริงๆของผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเออรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ subscribe ช่องผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเอ่อ subscriber หน้าใหม่ด้วยที่แบบว่าเพิ่งจะเข้ามาดูช่องของผมนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาเนี่ยซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมเองด้วยเนี่ยผมก็จะทำคลิปนะครับลงคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับซึ่งผมเนี่ยได้โพสต์ลงใน community ใน YouTube เรียบร้อยแล้วว่าผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ เนาะในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโพสต์ในวันที่หนึ่งก็คือวันนี้เลยนะครับวันที่ปล่อยคลิปแถลงการคลิปนี้นะครับแล้วก็จะให้เนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตอบในคอมเมนต์ไปตอบในคอมเมนต์ของโพสต์นั้นนะครับใน community ใน YouTube ของช่องผมนะครับแล้วก็จะปิดโพสต์ประมาณวันที่กลางๆเดือนนะครับประมาณ ผมจะให้เวลาทุกคนประมาณ สิบถึงสิบห้า วันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถโพสต์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะส่งคำถามมาเป็นการส่วนตัวให้ผมเนี่ยก็สามารถส่งมาที่ใน Facebook ผมได้นะครับหรือว่าใน Instagram ผมได้เลยนะครับก็จะรวบรวมข้อมูลจะรวบรวมคำถามทุกคำถามเนี่ยก็จะรวบรวมให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะมาตอบให้ในคลิปของวันที่ ยี่สิบสอง นั้นนะครับแล้วก็บอกอีกนิดนึงนะครับใบ้ให้นิดนึงว่าในวันนี้เนี่ยในวันที่หนึ่งนะครับที่ผมจะลงคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยก็คืออัปเดตกันหน่อยนะครับ Blue Fragrance นะครับในปีนี้เนี่ยว่ามีกลิ่นไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็พิเศษมากกว่าเดิมเพราะว่าผมจัดอันดับ ห้า อันดับน้ำหอมนะครับ Blue Fragrance ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม คิว แอนด์ เอ ด้วยเนาะว่าจะมีคำถามของคุณหรือเปล่านะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันครับ